ทวดทวดทวดบ้านเรียกทวดเนาะว้ายจะก็เรียก
ดำดง ดำดง
โอ้ยจะก็เรียกอะไร โอ้ย
ดำดง
โอ้ย
คุณนึกถึงแม่ใหญ่ก็บ้านคุณ
โอ้ย
เรียกกันเป็นไข่เป็นหนาว
โอ้ยไข่กูจะเขิน จะก็เรียกอะไร โอ้ยดิ
ตะโกนทำไม
โอ้ยยายหนูเป็นทวดหนูเป็นนี่เด็ก ทวดทวดทวดบ้านเรียกทวดเนาะว้ายจะก็เรียกอะไร
จะเสียงดังทำไมอะ
เรียกโอยพูด เรียกแล้วไม่พูดเรียกอยู่นั่นเด้
พอเสด็จแม่เยี่ยวแตกแล้วมั้ง
เป็น
เอาน้ำอะไรนอง เยี่ยวแตก
เหลือเวลาอีก2 นาที
โอ้ยไอ้นี่ก็บีบจัง
คุณต้องลงจานที่3แล้ว
เดี๋ยวได้เลิกฉากนี้เนี่ย
เอาเลิกฉากนี้ก็ได้เด็เลิกฉากนี้ฉันจะได้ไม่ต้องพะวง
เอาใหม่
ฉันชอบด่าพูดอย่างงี้พูดไปเรื่อย
แต่เรียนจนกว่าตำรวจจะมาไล่แล้วค่อยเลิก
ดำดง
ตำรวจได้
ดำดง
ไม่สนตำรวจเลย
ดำดง
ว้าว เรียกอีเก่งเลย
ประกาศคำสั่งจากคุณแม่พิสมัยใครนอกเรื่องตัด 2,000 ครับ
เธอรักฉันหรือไม่
เข้าเลย
เธอจะ อะไรหนูเล่นแต่เรื่องนะชอบพูดนอกเรื่องนอกราว พูดจะต้องรักษารากฟันเหรอ
ดำดง
อุ้ยอะไรครับ
ต่อยต่อย
เฮ้ยยิ้มเปื่อยไปเปื่อย
เอานอกเรื่อง500
โอ๊ย เรียกกูนั่นแหละ พูดเถอะ โอ้ยเขาก็ยิงจิตตาอยู่200ฉัน มันก็เอาไป
เอาอะไรดำดงฟังค่ายดี
กูเปลี่ยนชื่อซะ
ดำดง เธอก็ฟังฉันสิ
เหม็นเลย
หนูฉุนปะเนี่ยหนูเคืองอะไรปะเนี่ย
ไม่ได้เครื่องมันเรียกตัวเลย
เธอฟังค่ายดีนะ
ใครกูจะขึง
เธอฟังค่ายดีนะ ว่าข้ามีคนรักของข้าอยู่แล้วดำดงฟัง ข้ามีคนรักของข้าอยู่แล้ว คนที่ข้ารักบนโลกใบนี้
พูดเถอะ พูดเถอะจะพูดอะไรก็พูด
ก็เธอไม่มองหน้ามันเหมือนว่าฉันคุยคนเดียว
เอาฉันมองท่านผู้ชม
เอาแหละดำดงผู้หญิงที่ข้ารักบนโลกใบนี้มีเพียงคนเดียว ดำดง
เอาอีกแล้วสเก็ตอุ้ยกันเลย
ไม่ได้เลิกหรอก
สกี้กินเรียบรุด
มึงเรียกคันไหลตำหมากให้กูเอา
ดำดง ฟังก่อน
เออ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 เอาเออ
ผู้หญิงที่ข้ารัก ผู้หญิงที่ข้ารักบนโลกใบนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้น
เอาจ้ะ
นั่นคืออินทิรา ไม่ใช่เจ้าดำดง ข้าลาก่อนนะดำดง
เรียกก็ชื่อ